สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับผม วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กันนะครับ ต้นนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักดีแล้วนะครับ นี่คือต้นกวักมรกตนะครับผม สีเขียวมรกตสวยงามนะครับโบราณเชื่อว่าปลูกต้นกวักมรกตเนี่ย นะครับจะทำให้มีโชคมีลาภนะครับมีการเงินที่ดีนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับท่านผู้ชม สวยแล้วก็ปลูกง่ายนะครับผม สวยงามนะครับผม แล้วยังเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับ ปลูกไว้ ในห้องนะครับ ครับ ตกแต่งห้องครับสวยๆนะครับ ช่วยฟอกอากาศนะครับทำให้อากาศดีนะครับผม อากาศบริสุทธิ์นะครับให้ ครับความร่มรื่นสดชื่นกับผู้ปลูกนะครับ นี่ครับ คือ กิ่งที่ผมได้ปักชำติดแล้วนะแล้วเขาก็แทงหน่อขึ้นมา ผมจิ้มลงไปแค่ กิ่งเดียวแต่ว่าตอนนี้ก็แทงออกมาสองหน่อเลย <laughs> ครับกระถางเล็กๆนะครับผมทำง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรเนาะ นี่นะครับเราได้กิ่งมานะครับผม จะเป็นแค่ตรงยอดนะครับเราก็ใช้มีดนะครับใช้มีดเราตัดนะครับตัด ครับเอามานะครับ แค่นี้นะครับผม นะครับนี่คือกิ่งยอดนะครับผม เอาไปเสียบลงในดินนะเขาติดง่ายๆเลยครับ เป็นความน่าอัศจรรย์ของต้นไม้นะครับดินในกระถางนะครับผม นะครับ จิ้มลงไปเลยนะครับในกระถางเนาะเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย จิ้มลงไปเลยครับผม เสียบลงไปเลย นะครับ ดินมีความชุ่มชื้นดีเดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเหมือนต้นนี้ครับผม ขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับผมเป็น กวักมรกตนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับทำง่ายๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ